And Care ด้วยรักและห่วงใย
คุณผู้ชมคะ วันนี้เชฟแจ็คจากห้องอาหารญี่ปุ่นอาเกฮังโรงแรมแกรนด์เมอร์เคียวกรุงเทพฟอร์จูน จะมาบอกวิธีการทำเทมปุระโรลที่สวยแล้วก็อร่อยมากๆ ที่สำคัญดีต่อสุขภาพให้เราทำทานกันค่ะ
สวัสดีครับ ผมเชฟแจ็คนะครับ วันนี้จะมานำเสนอเมนูเทมปุระโรนะครับผม
ส่วนประกอบไม่เยอะเลยนะคะ มีข้าวญี่ปุ่น สาหร่ายญี่ปุ่น หน่อไม้ฝรั่ง กุ้งเทมปุระ และไข่กุ้งค่ะ ส่วนวิธีการทำต้องไปฟังเชฟแจ็คค่ะ
ก่อนอื่นเลยเราก็นำสาหร่ายมาวางบนไม้โรข้าวนะครับ ตามด้วยปูข้าวลงไปบนสาหร่ายนะครับ ให้ทั่วเลย ปูไม่หนาจนเกินไปนะครับ พอปูเสร็จแล้วจากนั้นเรากลับด้านสาหร่ายนะครับ เอาสาหร่ายขึ้นมาอยู่ด้านบนข้าวอยู่ด้านล่าง ใส่ซอสก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นซอส spicy นะครับ ซอสสูตรของโรงแรมนะครับผม ครับผม ตามด้วยนะครับ อันนี้ asparagus นะครับ แล้วก็กุ้งเทมปุระนะครับ ครับ จากนั้นเราก็โรลให้เป็นแท่งนะครับ ครับ ขั้นตอนการโรลอย่ากดจนแน่นเกินไปนะครับ มันจะทำให้ข้าวเละนะครับ ไม่เป็นเม็ด ครับ ออกมาได้ประมาณนี้นะครับผม จากนั้นเราจะมาตัดให้เป็นคำนะครับ ตัดออกมาเราจะได้เป็นแบบนี้นะครับ เราก็มาแต่งข้าวสักหน่อยนะครับ ให้กลับเข้าทรงเหมือนเดิม จากนั้นขั้นตอนต่อไปตัวนี้จะเป็นไข่กุ้งนะครับ เราจะนำข้าวที่เราทำเสร็จแล้วมาคลุกไข่กุ้งให้ทั่วนะครับ อันนี้จะเป็นกากเทมปุระนะครับ เราจะใช้โรยท็อปปิ้งด้านบนนะครับ
แค่นี้เองง่ายมากเลยนะคะสำหรับเมนูที่มีประโยชน์สวยแล้วก็อร่อยแบบนี้ คุณผู้ชมลองทำรับประทานที่บ้านนะคะ ถ้าคุณผู้ชมต้องการความอร่อยจากต้นตำรับ ก็เรียนเชิญนะคะ ที่ห้องอาหารอาเกฮังโรงแรมแกรนด์เมอร์เคียวกรุงเทพฟอร์จูน ช่วงสงกรานต์นี้มีราคาพิเศษมามอบให้ คุณผู้ชมมาสองท่าน จ่ายเพียงท่านเดียวเท่านั้นนะคะ โทรมาจองก่อนก็ได้นะคะ ศูนย์ สอง หก สี่ หนึ่ง หนึ่ง ห้า ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ
And Care ด้วยรักและห่วงใย